ฝนพรำเบาๆ ตลอดช่วงหัวค่ำที่สถานีขนส่งจังหวัดพิษณุโลก ความเปียกชื้นและกลิ่นน้ำมันดีเซลคลุ้งอยู่ในอากาศ ลุงพร คนขับรถทัวร์ประจำสายพิษณุโลกเชียงราย เช็ดกระจกหน้ารถพลางเหลือบมองนาฬิกาข้อมือใกล้จะ3 ทุ่ม เที่ยวสุดท้ายของวัน เขาบ่นกับตัวเองเหมือนทุกคืน รถทัวร์เบอร์ 29 คันเก่าแต่ดูแลดี จอดรอผู้โดยสารเต็มคัน หน้าต่างแต่ละบานถูกเช็ดจนใส บนเบาะมีผ้าคลุมสะอาดเรียบร้อย ลุงพรได้ชื่อเสียงว่าเป็นคนตรงเวลา และรักรถเหมือนลูก เสียงฝีเท้าเร่งรีบของเจ้าหน้าที่หญิงจากเคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋ว เรียกให้เขาหันไปมอง ลุงพร รายชื่อผู้โดยสารครบแล้วนะคะ 40 คนเต็ม หญิงสาวยื่นแผ่นกระดาษพิมพ์รายชื่อส่งให้ ลุงพรพยักหน้ารับ เธอเดินจากไป แต่ก่อนจะพ้นระยะสายตา เธอหันกลับมาเหมือนนึกอะไรขึ้นได้ อ๋อ มีคุณยายคนนึงค่ะ มาซื้อตั๋วตอนทุ่มครึ่ง แปลกดี พูดกับหนูแค่คำเดียวว่า กลับบ้าน สักที แล้วก็เงียบเลย ยื่นเงินเป๊ะๆด้วยนะ เหมือนไม่ต้องคิดอะไรเลย ชื่ออะไร ลุงพรถามพลางไล่นิ้วบนกระดาษ นางลำดวนอินทวงศ์ค่ะ นั่งเบาะ 23 ฝั่งซ้าย เธอยิ้มบางๆ ไม่รู้ว่าแกกลับบ้านที่เชียงรายหรือเปล่านะคะ แกไม่พูดอะไรเลย เหมือนคนหลงทางหน่อยๆด้วย อืม ลุงพรพึมพำก่อนจะเดินไปขึ้นรถ ผู้โดยสารเริ่มทยอยขึ้นมาแล้ว ส่วนใหญ่เป็นคนทำงานและนักศึกษาที่เดินทางกลับภูมิลำเนา กระเป๋าถูกยกขึ้นช่องเก็บสัมภาระเหนือเบาะ เสียงพูดคุยเบาๆ คลอเคล้ากับเสียงฝุ่นกระทบหลังคา เมื่อถึงเวลา ลุงพรเดินนับผู้โดยสารอย่างเคย แถวละสอง ตรวจด้วยนิ้วและสายตา 38 39 ขมวดคิ้วทันที เขานับใหม่อีกครั้ง เริ่มจากแถวหน้า 10 20 30 39 คน อืมเขาขมวดคิ้วแน่นกว่าเดิม เดินไปหยุดที่เบาะ 23 มันว่างเปล่า ไม่มีสัมภาระ ไม่มีร่องรอยใด ๆ ว่ามีคนมานั่ง เขาเดินกลับลงรถไปหาเจ้าหน้าที่ขายตั๋ว หนูบอกว่า 40 คนนี่ ใช่ค่ะ หนูเช็คบัตรกับชื่อครบหมดเลยนะคะ มีคุณยายคนนั้นเป็นคนสุดท้าย ลุงพรชี้ไปที่กล้องวงจรปิดที่ติดไว้ตรงหน้าทางขึ้นอาคาร ขอเช็คกล้องหน่อยได้ไหม เธอดูงุนงง แต่ก็พยักหน้าให้เขาเดินตามเข้าไปในห้องเล็กๆ ที่ใช้ควบคุมระบบกล้อง เธอกรอภาพย้อนไปตอนทุ่มครึ่ง ภาพสีซีดจากกล้อง แสดงให้เห็นหญิงสูงวัยคนหนึ่ง สวมผ้าถุงลายดอก เสื้อแขนยาวสีขาวคลุมด้วยเสื้อกันฝนบาง เดินตรงมาที่ประตูสถานี สีหน้าเรียบเฉย แต่ตาที่จ้องไปข้างหน้าดูว่างเปล่า เธอเดินช้าๆไปที่ช่องจำหน่ายตั๋ว ยื่นเงิน แล้วยืนเงียบอยู่นาน หลังจากรับตั๋วแล้วก็เดินมาทางรถทัวร์หมายเลข 29 นี่ไงลุง ดู แกเดินมาจะขึ้นรถแล้วนะคะ กล้องจับภาพเธอใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนเหลืออีกไม่กี่ก้าวจะถึงประตูรถ ทันใดนั้น ภาพจากกล้องเหมือนสั่นไหว แล้วเธอก็ค่อยๆ จางหายไป ทีละนิด ผมเริ่มพริ้ว เสื้อกันฝนสะบัด แล้วร่างทั้งร่างของเธอก็ละลาย ไปกับลมที่ไม่มีในภาพ ลุงพรเงียบงัน เจ้าหน้าที่สาวกุมปากแน่น ตัดต่อหรือเปล่า เขาส่ายหัวเบาๆ ก่อนจะพูดเสียงต่ำ ลุงเคยเห็นอะไรแปลกๆมาบ้าง แต่ไม่เคยเจอคนหายไปต่อหน้าแบบนี้ เขาหยิบรายชื่อผู้โดยสารขึ้นมาดูอีกครั้ง นิ้วชี้วางที่บรรทัดที่ 23 นางลำดวนอินทวงศ์ที่นั่ง 23 ไม่มีใครเห็นเธอขึ้นรถ แต่ชื่อของเธออยู่ตรงนั้น ไม่มีร่องรอยของเธอในรถ แต่กล้องจับภาพเธอเดินเข้ามา ก่อนจะหายไปกับสายลม ลุงพรถอนหายใจยาว เดินกลับขึ้นรถ ฝนยังไม่หยุดตก เขาสตาร์ทรถ เครื่องยนต์คำรามเบาๆ ผู้โดยสารหลายคนเริ่มหลับตา ลุงพรหันไปมองกระจกท้ายรถ ที่นั่งเบอร์ 23 ยังว่างเปล่า หรือว่าอาจไม่ว่างเลยตั้งแต่แรก
ลุงพรขับรถออกจากสถานีขนส่งในเวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีช้ากว่าปกติเพียงเล็กน้อย ทว่าในใจเขากลับรู้สึกแปลกกว่าทุกเที่ยวที่ผ่านมา เขาอดไม่ได้ที่จะเหลือบตามองกระจกมองหลังเป็นพักๆ แม้จะรู้ว่ามันไม่มีอะไร หรือควรจะไม่มี เบาะหมายเลข 23 ยังว่างเปล่าเสมอ ม่านหน้าต่างพลิ้วเล็กน้อยตามแรงลมจากเครื่องปรับอากาศ ไม่มีผู้โดยสาร ไม่มีสัมภาระ ไม่มีแม้แต่รอยกดบนเบาะ แต่เมื่อขับผ่านทางขึ้นเขาหลังตัวเมืองไม่นาน เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหูเขา เสียงกระซิบแผ่วเบา ร้อนจังเลย เขาสะดุ้ง หันซ้ายขวาในห้องคนขับ ไม่มีใครนอกจากเขาเอง เปิดแอร์สุดแล้วนะ เขาบ่นกับตัวเอง แต่มือก็เผลอหมุนปุ่มแอร์เพิ่มอีกหน่อย เสียงวิทยุสื่อสารจากท้ายรถดังขึ้น ลุงพร แอร์ฝั่งซ้ายไม่เย็นค่ะ เบาะแถวกลางๆ ลุงพรรับวิทยุ เดี๋ยวลุงดูให้ตอนแวะพักนะ ตอนนี้น่าจะเพราะฝนตกแล้วรถเย็นไม่ทั่ว เขาขับต่อโดยไม่พูดอะไรอีก แต่มือเริ่มกำพวงมาลัยแน่นขึ้นเรื่อยๆ ความเงียบในรถยามค่ำสลับกับเสียงล้อบดถนนเปียก และเสียงลมหายใจของผู้โดยสารที่เริ่มหลับใหลทำให้สมองเขาคล้ายจะคิดไปเองหลายอย่าง ระหว่างที่รถแล่นขึ้นเนินสลับโค้งไปมา เขาเหลือบมองกระจกอีกครั้ง คราวนี้สายตาหยุดที่เบาะ 23 นานกว่าทุกครั้ง ในช่วงเสี้ยววินาทีหนึ่ง เขารู้สึกเหมือนม่านหน้าต่างเบาะนั้น โค้งเข้าด้านใน เหมือนมีใครบางคนพิงเบาๆกับมันจากด้านใน เขากระพริบตาแรงสองที ม่านกลับมาอยู่เฉยๆเหมือนเดิม คิดมากไปเอง เขาพึมพำ แต่ยังไม่ทันไร เสียงฝีเท้าเบาๆ ก็ดังขึ้นจากทางเดินตรงกลางของรถ กรอบแกรบ กรอบแกรบ ทีละก้าว ทีละก้าว ลุงพรหันขวับมองผ่านกระจก ไม่เห็นใครเดินหรือขยับตัวเลยแม้แต่น้อย ผู้โดยสารยังหลับสนิท บางพิงหน้าต่าง บางก้มหน้าเล่นมือถือเงียบๆ เสียงฝีเท้ากลับเดินต่อ ผ่านเบาะ 17 18 19 หยุดที่เบาะ 23 แล้วมีเสียงตุบเบาๆ เหมือนคนทิ้งตัวนั่งลงบนเบาะนุ่ม ลุงพรกลืนน้ำลาย เหงื่อเริ่มซึมตรงไรผม แม้เครื่องปรับอากาศจะยังเย็นเฉียบ เขาพยายามข่มใจขับรถต่อ พลางเปิดเพลงจากวิทยุเบาๆ เป็นเพลงลูกกรุงเก่าๆ หวังให้มันกลบเสียงในหัว แต่เสียงจากเบาะ 23 กลับเด่นชัดกว่า เสียงกระซิบเบาๆ อีกไกลไหม เสียงนั้นไม่ได้ถามด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว หรือขอความช่วยเหลือ มันเรียบ เหนื่อย เหมือนเหนื่อยมาก เหนื่อยมาทั้งชีวิต ลุงพรไม่ตอบ เขาทำได้แค่ขับรถต่อไป ไฟถนนส่องลอดกระจกหน้าขึ้นมาเป็นเงาเงาลากยาวไปตามตัวถังรถ กระจกมองหลังสะท้อนให้เห็นเบาะ 23 ว่างเปล่าอีกครั้ง แต่ภาพสะท้อนจากกระจกข้างซ้ายที่หันไปด้านนอกตัวรถ กลับสะท้อนบางสิ่งที่เขาไม่อยากเห็น รอยมือซีดขาวแปะอยู่ที่กระจกด้านใน นิ้วทั้งห้ากางออกกว้าง ไม่ใช่รอยนิ้วมือของใครที่เล่นหรือซน แต่มันแนบชิดกับกระจก เหมือนคนที่หมดแรง พยายามยึดบางสิ่งไว้ ก่อนจะล้มพับไป รถถึงจุดพักกลางทางตอนเกือบ5 ทุ่ม ลุงพรดับเครื่องช้าๆ แล้วลุกลงจากรถ เขาหันไปดูภายในรถอีกครั้ง ผู้โดยสารเริ่มทยอยลงไปเข้าห้องน้ำหรือหาซื้อของกิน เขาเดินตรงไปที่เบาะ 23 ทันที ไม่ฟังเสียงเรียกของพนักงานเสิร์ฟเลยแม้แต่น้อย เบาะยังคงว่าง ไม่มีอะไรผิดปกติ จนกระทั่งเขาก้มลง ใต้เบาะมีเศษผ้าขาวซีดๆคล้ายชายเสื้อคลุม เปียกเล็กน้อย เหมือนสัมผัสฝน ทั้งที่ในรถแห้งสนิท เขาไม่กล้าแตะ เพียงยืนมองมันอยู่เช่นนั้น ก่อนจะหันหลังกลับออกมาอย่างช้าๆ และขณะที่เดินกลับไปขึ้นรถ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากหลังหัว เสียงแผ่วเบา เสียงผู้หญิงชรา ขอบใจนะ ที่พากลับบ้าน
หลังออกจากจุดพักกลางทาง รถทัวร์เคลื่อนตัวผ่านเส้นทางลัดเลาะภูเขา เข้าสู่เขตภาคเหนือ เส้นทางสายนี้ลุงพรคุ้นเคยดี แต่อะไรบางอย่างทำให้เขารู้สึกไม่เหมือนเดิม ลุงพรเงียบไปตลอดทาง ไม่พูด ไม่จา มือจับพวงมาลัยแน่น ราวกับกลัวว่าถ้าปล่อยมือ รถจะหลุดออกนอกเส้นทาง หรือไม่ก็หลุดออกจากสิ่งที่เรียกว่าความจริง ลุงพรครับ เสียงเด็กชายจากเบาะแถวหน้าเรียกขึ้น ลุงพรละสายตาจากกระจกมองหลัง หันไปทางวิทยุ ว่าไงหนู
เมื่อกี้มีคุณยายแก่ๆมานั่งข้างหลังผมครับ แต่พอผมหันไปดูอีกที ไม่มีใครเลย ลุงพรชะงักคำตอบ ไม่ทันได้พูดอะไร เสียงพนักงานสาวที่ชื่อเมย์ก็แทรกเข้ามาทางวิทยุ ลุงพรคะ หนูเพิ่งตรวจตั๋วอีกรอบ ทำตามระบบอีกรอบนะคะ คือหนูนับรวมได้แค่ 39 คนจริง ๆ นะคะ อืม ลุงพรขานสั้นๆ เมย์เงียบไปนิดหนึ่ง แล้วถามต่อด้วยเสียงเบา แต่ตั๋วที่ขายมี 40 ใบจริงใช่ไหมคะ ใช่ ลุงพรตอบทันที ก่อนจะเสริม คนสุดท้าย คุณยายคนนั้นแหละ ยายคนไหนคะ ยายที่บอกว่ากลับบ้านสักทีน่ะ ปลายสายเงียบสนิท ลุงพรจึงปิดวิทยุชั่วคราว เขาไม่อยากให้คนในรถรู้สึกไม่สบายใจ แต่เขาเองกลับไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป เมื่อรถเริ่มเข้าสู่เขตอำเภอแม่สรวย เส้นทางเริ่มคดเคี้ยวและแคบลง มีจุดชมวิวที่ใช้เป็นจุดจอดพักรถเล็กๆ ซึ่งไม่ค่อยมีใครใช้นักในเวลากลางคืน ลุงพรตัดสินใจจอด เปิดไฟในรถเต็มที่ บอกผ่านลำโพงว่า ขอจอดพักรถสักครู่เพื่อเช็คระบบครับ ผู้โดยสารส่วนใหญ่นอนหลับ ไม่ได้สนใจ เขาเดินตรงไปหาพนักงานสองคนที่ยืนงงอยู่ข้างหลัง และเอ่ยเพียงว่า เม ช่วยเปิดแฟ้มตั๋ว แล้วหาชื่อผู้โดยสารคนสุดท้ายให้หน่อย เมเปิดเอกสารในแท็บเล็ตทันที เธอเลื่อนสายตาอย่างเร็ว ก่อนจะหยุดชะงัก มีชื่ออยู่นะคะ ชื่อว่านางสำอางกลับดี ชื่อแปลกและฟังดูเศร้าแปลกๆ เมกดดูประวัติการจองเพิ่ม ก่อนจะพูดต่อด้วยเสียงอึ้งๆ จองตั๋วด้วยบัตรประชาชนจริง มีเลขบัตร แต่ไม่มีเบอร์โทร ไม่มีอีเมล ระบบขึ้นว่าลูกหลานทำการจองแทน ที่อยู่ล่ะ ลุงพรถาม อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ บ้านเลขที่ 99 หมู่ 3 ทันใดนั้นเอง เสียงเบาะบางแถวด้านหลังสุดของรถก็ดังเอียดเบาๆ เหมือนมีใครขยับตัว เมหันขวับไปดู แต่ไม่เห็นใครตรงนั้น ขอฉันดูชื่ออีกที ลุงพรคว้าแท็บเล็ตมาเอง เขามองชื่อ นางสำอางกลับดี ชื่อที่เขาแน่ใจว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต แต่แววตาของใครบางคนกลับโผล่ขึ้นมาในหัวชัดเจน แววตาเศร้า ลึก และสงบ เหมือนคนที่รอการกลับบ้านมานานจนลืมไปว่า ตัวเองจากมานานแค่ไหนแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อรถทัวร์ถึงจุดหมายที่สถานีขนส่งเชียงใหม่ ผู้โดยสารทยอยลงจากรถ ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์แปลกๆ คืนก่อน เหมือนทุกอย่างถูกเก็บไว้อย่างเงียบงัน ลุงพรยืนส่งผู้โดยสารตามปกติ แล้วหันไปดูในรถเป็นรอบสุดท้าย เบาะหมายเลข 23 ยังว่างอยู่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน ผ้าโพกศีรษะสีขาวซีด ที่เย็บมืออย่างประณีต วางพับเรียบอยู่บนเบาะ ข้างใต้มีกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนด้วยลายมือคนชราว่า ขอบชัยที่ช่วยพาฉันกลับบ้าน สำอาง หลังจากลุงพรอ่านกระดาษที่วางไว้ใต้ผ้าโพกหัว บางอย่างในอกเขาอึดอัดขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก มันไม่ใช่แค่ความกลัว แต่มันคือความรู้สึกผิดปนสงสัย เหมือนเขาเคยสัญญาบางอย่างไว้ แล้วลืมไปนานมากแล้ว เขาตัดสินใจขับรถเลยไปจากสถานีขนส่งเชียงใน แวะเอารถไปจอดที่บริษัท จากนั้นเขายืมรถจักรยานยนต์ของพนักงานฝ่ายช่าง ขับตรงไปยังอำเภอฝาง บ้านเลขที่ 99 หมู่ 3 ระหว่างทางอากาศเย็นลงอย่างผิดปกติ แม้จะเป็นช่วงสายของวัน ลุงพรอขับรถขึ้นเขาไปเรื่อยๆ ถนนเริ่มแคบและขรุขระขึ้นทุกที ในใจเขากลับรู้สึกเหมือนเส้นทางนี้คุ้นเคย ทั้งๆที่ไม่เคยขับมาเองมาก่อน เกือบเที่ยงวัน เขาก็มาถึงหมู่บ้านม่วงคำ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ บนเนินสูง บ้านไม้อยู่ห่างกันไม่มากนัก ผู้คนไม่พลุกพล่าน มีเพียงคุณตาเฒ่าคนหนึ่ง นั่งอยู่หน้าศาลา ลุงพรอจอดรถแล้วเดินเข้าไปถามด้วยความสุภาพ ลุงครับ ขอถามทางไปบ้านเลขที่ 99 หมู่ 3 หน่อยครับ ตาคนนั้นชะงักนิดหนึ่ง ก่อนจะชี้ไปยังทางลูกรังด้านหลังหมู่บ้าน เดินขึ้นเนินไปอีกนิดเดียว อยู่ติดลำห้วย บ้านไม้เก่าๆ หน่อย ไม่ได้มีคนอยู่มานานแล้วล่ะ หมายความว่ายังไงครับ เจ้าของบ้านตายหมดตั้งแต่ 10 ปีก่อนแล้วโยม ยายสำอางเจ้าของบ้านเป็นคนสุดท้ายของครอบครัว นอนตายอยู่ข้างหน้าต่าง ไม่มีลูกหลานกลับมารับศพด้วยซ้ำ ลุงพรอยืนนิ่งงัน แม้ในใจจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่เสียงผู้โดยสารคืนนั้นกลับชัดเจนในหัว กลับบ้าน สักที บ้านเลขที่ 99 อยู่ตรงเนินพอดี รั้วไม้หักครึ่ง หลังคาบ้านเอียงลงด้านหนึ่ง มีเถาวัลย์พันตามหน้าต่าง ประตูปิดอยู่แต่ไม่ได้ล็อก ลุงพรอผลักเข้าไปเบาๆ กลิ่นเก่าเก็บของบ้านร้างตลบอบอวล เขาเดินอย่างระมัดระวังเข้าไปข้างใน บนผนังยังมีรูปถ่ายครอบครัวเก่าๆ รูปหญิงชราหน้าตาคุ้นเคยอย่างประหลาดนั่งอยู่กลางภาพ ในรูปมีชายหญิงคู่หนึ่ง ยืนอยู่ด้านหลังเธอ พร้อมเด็กหญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง ยืนจับชายผ้า ลุงพรอเดินเข้าไปใกล้ เห็นป้ายชื่อเล็กๆ ที่ติดไว้ข้างกรอบรูป นางสำอาง กลับดี และครอบครัว ถ่ายเมื่อ พ.ศ. 2517 ทันใดนั้นเอง เสียงอะไรบางอย่างข้างบนบ้านก็ดังขึ้น ตึก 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 เหมือนเสียงไม้ลั่น หรือเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินผ่านแผ่นกระดาน ลุงพรอชะงักนิ่ง หันไปทางบันไดไม้ที่ทอดขึ้นชั้นสอง มือเขากำแน่น แต่กลับก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น ห้องบนสุดของบ้านเป็นห้องเดียวที่ประตูปิดอยู่ เขาผลักมันเบาๆ บานประตูส่งเสียงครืดแผ่วเบา ในห้องไม่มีอะไรเลย มีเพียงเตียงไม้เตี้ยๆ บนเตียงมีชุดผ้าเก่าๆวางไว้ และผ้าโพกศีรษะสีขาวซีด เหมือนกับที่เขาพบในรถทัวร์ และบนผนังห้องมีรอยนิ้วมือเปื้อนฝุ่น เขียนเป็นคำเพียงคำเดียว ขอบใจ ก่อนออกจากบ้าน ลุงพรอเดินผ่านลานหลังบ้าน เขาพบร่องรอยของหลุมดินเล็กๆ3หลุม อยู่ใกล้ต้นพยอม มีป้ายไม้ซีดๆปักไว้เพียงว่า ลูก หลาน และยาย เขายืนนิ่งมองมัน แล้วหันหลังกลับ เดินจากไปช้าๆ โดยไม่พูดอะไร ไม่มีพิธี ไม่มีการปลดปล่อย ไม่มีคำขออโหสิกรรม เพราะทั้งหมด เธอแค่ต้องการกลับบ้าน
หลังจากกลับจากบ้านเลขที่ 99 ลุงพรไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เขายังขับรถทัวร์ตามปกติ รับส่งผู้โดยสารกลางคืนจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ เหมือนที่เคยทำมาเกือบครึ่งชีวิต เพียงแต่หลังจากคืนนั้น เขาจะขอคนตรวจตั๋วช่วยนับจำนวนผู้โดยสารสองรอบเสมอ และเขาจะเป็นคนสุดท้ายที่ขึ้นรถเองทุกครั้ง เขาไม่เคยเห็นหญิงชราคนนั้นอีกเลย ไม่มีใครพูดถึงเธอ ไม่มีใครเคยจำหน้าตาเธอได้อีกแม้แต่คนเดียว แม้แต่กล้องวงจรปิดในวันนั้นก็ถูกลบไปโดยระบบอัตโนมัติหลัง 7 วันทำให้เขาไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันได้เลย คืนหนึ่ง ระหว่างขับรถผ่านช่วงทางหลวงหมายเลข 11 ใกล้แยกห้างฉัตร ฝนตกพรำๆ ไฟหน้ารถส่องเห็นเงาคนยืนโบกรถอยู่ข้างถนน เป็นหญิงสาวคนหนึ่งในชุดเสื้อเชิ้ตเปียกน้ำ ยืนนิ่ง ๆ ไม่ได้ส่งสัญญาณชัดเจน ผู้ช่วยคนใหม่ถามว่า รับไหมครับลุง ลุงพรหมมองกระจกข้างพิจารณาครู่หนึ่ง ก่อนจะส่ายหน้าเบาๆ แล้วขับต่อไปช้าๆ แต่ก่อนจะพ้นจุดนั้น ลุงพรเหลือบกระจกมองหลัง เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นยังยืนที่เดิม เราไม่ได้รับใครระหว่างทางโดยไม่แจ้งบริษัทแล้วใช่ไหม ผู้ช่วยตอบกลับ ใช่ครับ ลุงเคยบอกไว้ตั้งแต่เดือนก่อนเอง ว่าไม่ให้รับคนกลางทางอีก ไม่งั้นนับจำนวนผู้โดยสารจะเพี้ยน ลุงพรพยักหน้าเบาๆ ไม่พูดอะไรอีก เสียงลมหายใจของผู้โดยสารเบาๆ คลออยู่ในรถ ไม่มีเสียงใครพูด ไม่มีเสียงหัวเราะจากกลุ่มวัยรุ่น ไม่มีเสียงโทรศัพท์ ไม่มีเสียงขยับตัว มีเพียงเสียงล้อเสียดถนนและเสียงฝนตก เขามองกระจกหลังในห้องคนขับอีกครั้ง ผู้โดยสารทุกคนหลับกันหมด รวมถึงผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่งที่นั่งริมหน้าต่างแถวหลังสุด รถถึงปลายทางสถานีเชียงใหม่ตอนตี 5ขณะที่คนทยอยลงไปเรื่อยๆ ผู้ช่วยเปิดรายการรายชื่อตรวจทาน ลงหมดแล้วครับ 39 คน ลุงพรพยักหน้า หยิบสมุดมานับอีกรอบ แน่ใจนะ ผู้ช่วยย้ำอีกที ชัวร์ครับ ผมนับด้วยตัวเองตั้งแต่กรุงเทพจนถึงสุดทาง ลุงพรเดินขึ้นไปบนรถอีกครั้ง ชะโงกดูแถวหลัง ที่นั่งสุดริมหน้าต่างว่างเปล่า แต่บนเบาะกลับมีผ้าโพกหัวผืนเดิมวางอยู่ พับไว้อย่างเรียบร้อย ไม่มีฝุ่น ไม่มีรอยน้ำ ไม่มีอะไรเลย เหมือนเพิ่งวางไว้เมื่อครู่ เขานั่งลงช้าๆ มองผ้าผืนนั้นอยู่นาน ก่อนจะยื่นมือไปแตะเบาๆ แล้วเก็บใส่กระเป๋าเสื้อ คืนนั้น ลุงพรเดินไปที่สถานี เข้าไปหาพนักงานที่เคยขายตั๋วในคืนนั้น พี่ยังจำผู้หญิงคนนั้นได้ไหม คนที่ซื้อตั๋วเป็นคนที่ 40 คืนนั้น พนักงานหญิงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเสียงเบา จำได้ลางๆค่ะ แต่ตอนยื่นตั๋วให้มันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ เหมือนมือเขาเย็นมาก แล้วลอยผ่านมือหนูไปเลย เธอหัวเราะฝืดๆ ตอนนั้นยังนึกว่าฝันอยู่เลย ลุงพรไม่ได้พูดอะไรต่อ แค่พยักหน้าช้าๆ แล้วเดินกลับไป เย็นวันเดียวกันนั้น รถทัวร์หมายเลข 999 คันเดิม เตรียมพร้อมเดินทางกลับกรุงเทพ ลุงพรนั่งประจำที่ หันไปมองกระจกมองหลังของห้องโดยสารอีกครั้ง ผู้โดยสารทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงคนสุดท้าย เขาปิดประตู หันกลับไปนับ 39 คน ไม่มีใครสังเกต ไม่มีใครเอะใจ ไม่มีใครสงสัย เพราะบางครั้งคนที่หายไปอาจแค่กลับบ้านแล้วจริงๆ และบางครั้งคนที่ไม่หายไป ก็อาจไม่ใช่คนอีกต่อไป บางครั้งในชีวิต เราอาจได้พบกับเรื่องราวที่ไม่อาจอธิบายได้ด้วยเหตุผล หรือหลักฐานใด ๆ เหมือนกับผู้โดยสารคนที่ 40 ที่ไม่มีใครเคยเห็นจริง ๆ แต่กลับอยู่กับเราในทุกคืนที่รถทัวร์วิ่งผ่านเส้นทางเดิม เรื่องราวนี้อาจไม่มีคำตอบชัดเจน และบางทีก็ไม่จำเป็นต้องมี เพราะบางครั้งการได้รู้จักกับความลึกลับนั้นเอง ก็เพียงพอที่จะให้เราหยุดคิด และระลึกถึงว่า บางคนอาจกลับบ้านไปแล้วจริง ๆ แต่บางคนก็ยังคงเดินทางอยู่กับเราเสมอ